ผ่านไปแบบสดๆร้อนๆค่ะกับความมันเกินพิกัดสำหรับคอนเสิร์ตเผยตัวตนของสุดยอดวงร็อกระดับตำนานของเมืองไทยกับวง Silly Fools ที่ก้าวเดินอยู่บนเส้นทางสายดนตรีมายาวนานกว่า 20 ปี และวันนี้ก็มาถึงเวลาที่พวกเขากลับมาจัดคอนเสิร์ตใหญ่อีกครั้ง ซึ่งนำทีมโดย 3 สมาชิกรุ่นเก่าอย่างต้นจักริดจูประเสริฐ หัวหน้าวง และมือกีตาร์รังเทวริศศรีสุข มือเบส และรัฐโกบายาชิ มือกลอง พร้อมด้วยศิลปินใหม่ของวง อย่างริมกฤษณะ นักร้องนำ กับคอนเสิร์ตใหญ่เต็มรูปแบบของพวกเขาที่ใช้ชื่อว่า Silly War 2 Concert สงครามของคนโง่ ที่จัดขึ้นเมื่อช่วงค่ำวันเสาร์ที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมา ณ ธันเดอร์โดมเมืองทองธานีค่ะ เรียกว่าผลตอบรับดีเกินคาดมากๆค่ะ เพราะเหล่าสาวกของ Silly Fools ทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ ต่างรีบจับจองบัตรกันอย่างมากมาย จนทำให้บัตรคอนเสิร์ตกว่า 5,000 ใบ จำหน่ายหมดในเวลาอันรวดเร็ว ทำให้สุดยอดวงร็อกระดับตำนาน อย่าง Silly Fools ต่างซ้อมกันหนักตลอดทั้งเดือน เพื่อแฟนเพลงที่รอคอยคอนเสิร์ตใหญ่ของพวกเขามานานกว่า 15 ปี โดยในวันแสดงคอนเสิร์ตเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา คราคร่ำไปด้วยชาวร็อกกว่า 5,000 คน ที่ต่างเดินทางมารอชมคอนเสิร์ตกันอย่างคับคั่ง และในเวลาประมาณ 20 นาฬิกา ก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย เมื่อ Silly Fools ปรากฏตัวขึ้นบนเวที พร้อมกับเพลงร็อกสุดหนักแน่น อย่างสู้ไม่ได้ ต่อกันด้วยเพลงฮิตจากอัลบั้มก่อนๆ อย่างไม่หวั่นแม้วันมามาก คนที่ฆ่าฉัน เพียงรัก ผิดที่ไว้ใจ และเพลงบ้าบอ ก่อนจะเข้าสู่ช่วงพิเศษที่ Silly Fools นำเพลงเก่าตั้งแต่อัลบั้มแรกๆ ซึ่งเป็นเพลงที่ไม่เคยเล่นบนเวทีไหนมาก่อนมาแสดงทั้งผู้ยิ่งใหญ่ พ่อแม่ลูก บั้นท้าย หน้าไม่อาย ก่อนจะมาจัดเต็มด้วยเพลงฮิตโดนใจวัยโจ อาทิ อย่าบอกว่ารัก ขี้หึง เพลงนี้เกี่ยวกับความรัก ไหนว่าจะไม่หลอกกัน และคิดถึง จากนั้น Silly Fools ก็ขอหยิบเพลงใหม่ล่าสุด อย่างจงเรียกเธอว่านางพญามาแสดงสดให้ชมกันแบบเต็มๆ จากนั้นก็มาถึงช่วงเวลาแห่งการสาดความมันสุดเหวี่ยงแบบ non-stop อย่าง 150 ซีซี วัดใจ น้ำลาย จิจ๊ะ และในช่วงสุดท้ายของคอนเสิร์ต Silly Fools ก็ยังคงจัดเต็มความมันให้แฟนเพลงได้โดดจนลืมเหนื่อยกันอย่างต่อเนื่องอีก 4 เพลงรวด ทั้งแปะอย่าร้อง เซ็ง พี่สาวครับอัดผมที และเพลง จิบเดียวก็ซึ้งแมน นับเป็นอีกหนึ่งคอนเสิร์ตร็อกที่มันสะใจเป็นอย่างมากค่ะสำหรับสุดยอดวงร็อกรุ่นเก่าอย่าง Silly Fools ที่ขนเพลงฮิตจากทุกอัลบั้มมาสาดความมันขั้นสุด เพื่อแฟนเพลงกว่า 5,000 คนได้มันกันแบบเต็มอิ่มกว่า 3 ชั่วโมงเต็ม บอกเลยว่าชาวร็อกคนไหนที่พลาดไม่ได้มาชมคอนเสิร์ตต้องเสียดายกันหนักมากค่ะ เพราะว่าคอนเสิร์ตใหญ่เต็มรูปแบบของวง Silly Fools นั้น ไม่ได้หาดูกันง่ายๆ และไม่รู้ต้องรอกันอีกนานแค่ไหน กว่าที่พวกเขาจะกลับมาจากคอนเสิร์ตใหญ่แบบนี้ให้เราได้ชมกันอีกครั้งค่ะ